พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นบริรักษ์นรินทรฤทธิ์ พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นบริรักษ์นรินทรฤทธิ์ มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าหัสดิน เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาหนู พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นบริรักษ์นรินทรฤทธิ์ ประสูติเมื่อวันอังคาร เดือน สิบสอง ขึ้น สิบสาม ค่ำ ปีมะเส็ง จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ต่อมาถึงรัชกาลที่ ห้า ทรงสถาปนาเป็นพระเจ้าบวรวงศ์เธอ กรมหมื่นบริรักษ์นรินทรฤทธิ์ เมื่อวันพฤหัสบดีเดือนยี่ ขึ้นเก้าค่ำ ปีมะเส็ง ตรีศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ พระองค์ทรงเป็นต้นราชสกุลหัสดิน ทรงมีพระโอรสสองพระองค์ดังนี้ หนึ่ง หม่อมเจ้าชนะชัย หัสดิน และนายพลตรี หม่อมเจ้าศรีไสยเฉลิมศักดิ์ หัสดิน พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นบริรักษ์นรินทรฤทธิ์ สิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่ ห้า เมื่อวันเสาร์ เดือน เก้า แรม เจ็ด ค่ำ ปีจอ จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า พระชันษา สี่สิบสอง ปี พระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุท้องสนามหลวง ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ